อ่ากลับมาพบกับครูอีกรอบนะครับ จริงครูตั้งใจจะอัดนานแล้ว แต่ว่าช่วงนี้คือสอนหนักมาก จนไม่มีเวลาจะเอาอะไรมารีวิวเลย วันนี้ก็เลยเอาตัวนี้มารีวิว นี่เป็นพู่กันของครูนะครับ ทุกตัวจะต้องมี signature ของครูหมดเลย ก็คือมี Mamanail Gel Brush นะครับ Mamanail French Brush นะครับเอ่อ Mamanail Short Liner Mamanail Long Flat แล้วก็ Mamanail Liner Brush นะครับอ่ะทั้ง ห้า ตัวนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูทีละตัว ตัวนี้มันเป็นแปรงสำหรับนี่ เอามาต่อเล็บเจลก็ได้ เอามาทาเล็บก็ได้ เอามาทำอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับพวกเจลต่างๆเนี่ย ตัวนี้คือจบครบที่เดียวเนาะ ทุกด้ามจะต้องมาพร้อมฝาอย่างนี้นะครับ จะสวยงามเป็นสีเทาดำแบบนี้ แล้วก็จะต้องมีโลโก้ของร้านด้วยเนาะ อ่า อันนี้จะเป็น French brush นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับทำปลายขาวก็ได้นะ หรือจะเอามาทำเป็น one stroke หรือพู่กันจีนก็ได้ การวาดลายดอกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถัดมาเลยคือตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือ short liner short จริงๆ เห็นไหมสั้นเล็กและเรียวคมนะครับ อ่า แทบไม่ต้องมาแต่งหัวแล้วนะ ตัวนี้คือ long flat ไว้วาดดอกไม้นะครับ เป็นตัวที่ครูใช้วาดดอกไม้บ่อยมาก แล้วก็เอามาทำลายสกอตบ่อยมากนะครับ ตัวนี้สวยเนาะ แท่งเดียวนี้คุ้มมาก แล้วก็จะเป็น long flat เอ่อ long liner ขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเอาไว้สำหรับตัดเส้นขอบคมๆนะ ห้าแท่งนะครับ ทุกตัวจะมีปลอกสีดำ ดำแบบดำเทาอย่างเงี้ยเนาะ สวยงามมากนะ อันนี้ครูใช้ไปนานๆแล้วมันเลยเลอะนะ ครูยังไม่มีเวลามารีวิวไง วันนี้ไม่มีเวลามารีวิวก็เลยจับมาให้ดูกันนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะทำลายโปเกมอน เดี๋ยวครูจะเอาลายโปเกมอนน่ะวางอยู่ด้านข้าง เพราะว่าครูจะเอามาวาดให้ดูด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปวาด ครูจะทำการไล่สีของมันก่อนนะ เวลาครูจะไล่สีเนี่ย ครูจะ ตอนนี้ครูจะไล่สีเขียวอ่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า เราจะลงประมาณกลางๆเนาะ เพราะว่าครูต้องการอยากจะให้มันมีระเหลือระเหลือเขียวๆหน่อยนะครับ เนื่องจากตัวโปเกมอนตัวนี้มันมีความเขียวๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ background เขียวๆแบบนี้เนาะ อย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้พู่กันไล่สีนะครับ ใช้พู่กันไล่สี อ่า ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ แบบนี้เลย เวลาไล่เขาจะไล่กันเบาๆเนาะ เขาจะแบบว่าแตะเบาๆแล้วก็ดึงมา แตะเบาๆแล้วก็ดึงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แตะเบาๆแล้วก็ดึงมา เห็นไหม มันก็จะทำการไล่สีแบบง่ายๆนะครับ อ่า โอเค ครูจะอบก่อนเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้สีตัว glitter ตัวนี้ต่อเนาะ เพราะว่าตัวนี้ glitter มันอมเขียวหน่อยนะครับ มันจะเป็น glitter โทนอมเขียว แล้วก็น่ารักดีนะครับ อยากจะให้มันมีพื้นเขียวๆ ครูไม่ค่อยจับงาน paint มา paint ให้ดูเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือโดยปกติตั้งใจว่าอยากจะทำหนึ่งคลิปให้มันได้ห้าลาย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ paint เนี่ยมันจะได้น้อยนะครับ หนึ่งคลิปเนี่ยมันจะได้น้อย เนื่องจากว่าเวลาเราอัดคลิปอะมันถ้าเรา paint มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ อ่า เหมือนเดิม ลงไปสักประมาณเนี้ย สามส่วนสี่ ให้มันมี shimmer เห็น shimmer อ่อนๆไหมครับ shimmer เขียวอ่อนๆเนี่ย อ่า เนี่ยต้องการให้มันมี shimmer เขียวอ่อนๆนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็จะไล่ขึ้นไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าอบ อืมฮึอ่ะ เวลาเราอบมาแล้วอ่ะ ครูบอกเลยว่าถ้านักเรียนคนไหนนะครับ หรือว่าใครที่สนใจชอบการ paint เป็นหลักเลยเนี่ย ครูบอกก่อนเลยว่าเราจะไม่ paint บนคราบเหนียวๆแบบนี้ เราควรจะเช็ดคราบเหนียวๆออกก่อน แล้วมันจะทำให้เรา paint ง่ายนะครับ ดังนั้นพอเราเช็ดคราบเหนียวๆแล้ว แล้วเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าเป็น glitter เราสัมผัสแล้วอะผิวอะมันจะไม่เรียบนะครับดังนั้นเราจะต้องทำให้ผิวมันเรียบก่อน แล้วก็ด้านที่สุดก่อน เราจะใช้ buff นะครับ buff ปั๊บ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 อย่างนี้เลยเนาะ แล้วมันจะไม่เอาสีออกอยู่แล้วนะครับ ถ้า buff ของเรามันเป็น buff ที่ไม่กินเนื้อเท่าไหร่เนี่ย มันจะดีหน่อย แต่มันจะทำให้ผิวของเราอะเรียบ เวลาเรา เอ่อ มา เพ้นท์คราวนี้ง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าสีมันจะคงที่ได้ดีมากขึ้นนะครับ สีมันจะคงที่ได้ดีมากขึ้น แล้วเราก็จะเช็ด เห็นไหมครับ พอเช็ดแล้วคราวนี้เวลาเราเพ้นท์หรือเราจะทำอะไรเนี่ยจะเริ่มสวย มาก นะ จะเริ่มสวยมากขึ้น วันนี้ครูจะสอนวิธีการใช้สีเพ้นท์ด้วย เพราะว่าหลายคนซื้อไปนะครับ แล้วก็จะบอกว่าครูหนูไม่ค่อยได้ใช้สีเพ้นท์สีอื่นเลย หนูจะซื้อแต่สีขาวอย่างเดียวได้ไหม วันนี้ครูจะเอาสีเขียวมาทำให้ดู เดี๋ยวเราดูตามรูปที่อยู่ด้านข้างไปด้วยเนาะ แล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อครูเขาทำยังไงนะคะ โดยปกติของครูปุ๊บครูรู้เลยว่าพื้นที่ของครูอ่ะจะต้องเป็นเขียว แต่ว่ามันจะมีอยู่สองเขียวนะครับ ก็คือเขียวเข้มกับเขียวอ่อนๆ ครูจะตักออกมาเป็นสองกองเล็กๆ อย่างนี้นะครับ ตักออกมาเป็นสองกอง เพราะว่าเราจะแบ่งออกมาเป็นสองเขียวกัน เนี่ยเราจะใช้กันอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นสีขาวเข้าไปผสมเนาะ สีขาวที่เป็นขวดของเราอย่างนี้แหละนะครับ เอาเก่าๆมาก็ได้เนี่ยของครูมันกำลังจะหมดละ แต้มเข้าไป ถ้าตัวไหนเราต้องการเข้มเราเติมขาวนิดเดียวพอ แต่ว่า ถ้าเราต้องการอยากจะให้มันอ่อนเราก็เติมขาวให้มากขึ้น นะครับ แบบนี้ นะ ฝั่งนี้เราจะเติมน้อยหน่อย แต่ฝั่งนี้เราจะเติมเยอะหน่อย นะครับ แบบนี้ อ่า เราจะเติมเยอะหน่อย เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็จะคนเลยนะ คนเลย คนผสมอย่างนี้เลย เนี่ย เราก็จะได้ เขียวหนึ่งมาแล้ว ถามว่าทำไมเราต้องมาผสมเจลอย่างนี้คะครู เพราะว่าของครูมันเป็นแม่สีไงคะ พอมันเป็นแม่สีปุ๊บเนี่ย เราต้องการอยากจะให้ เราต้องการอยากจะให้ตัวของ แม่สีของครูเนี่ย มันผสมไปได้อีกหลายร้อยเฉด นะครับ ครูก็เลยมาทำ ทำให้มันเป็นแม่สีประมาณแบบนี้ นะ อ่ะ ส่วนอันนี้เราก็ผสมต่อเลยครับ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเขียวอ่อน เห็นไหมครับ คนมันไปเรื่อยๆเลย คนมันไปเรื่อยๆจน สีขาวมันเบลนเข้าไปกับเขียวเลย แบบนี้ เห็นไหมคะ เบลนเข้าไปเลยไม่ต้องกลัว เนาะ เบลน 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 เนี่ย ครูอยากให้มันขาวกว่านี้อีกหน่อยนึง หรือว่าอ่อนกว่านี้อีกหน่อยนึง ครูก็เติมเข้าไปได้เลยครับ ไม่ต้องกลัว ประมาณนี้ แล้วมันจะทำให้สีที่เราจะเอามาเพ้นท์มันมีความข้นขึ้นด้วยนะครับ มันจะมีความข้นขึ้นด้วย อ่า เนี่ย เป็นสีที่ครูต้องการแล้วประมาณนี้เลย นะ ประมาณนี้เลย อืม เช็ดออกได้เลยครับ นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเพ้นท์ ดูตามรูปของครูไปด้วยนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวเราจะมีสีแดงกับสีดำด้วยเนาะ แต่ว่าเอาตามรูปของเราไปก่อนนะ ครูจะใช้ตัวพู่กันที่เป็นตัว ลองไลเนอร์ให้ดูก่อนนะครับ อ่า เริ่มต้นนะครับ เราก็จะเอาสีเขียวที่เราผสมก่อนนะครับ เอามากรีดเนาะ ให้มันเป็นโครง เราจะกรีดจากบนลงล่าง แล้วก็จากซ้ายไปขวานะครับ อ่า ดูก่อนเนาะ ทีนี้เราจะกรีดอ่ะ ตาตัวละครอยู่ตรงไหน เราจะกรีดใต้ตาตรงนั้นนะครับ ก็คือมันจะเป็นความยาวของช่วงแก้ม เห็นไหม มันจะออกมาเป็นตัวบวกอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเราถึงจะค่อยวาดโครงยังไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนอื่นนะครับ ค่อยๆวาดโครงมาเลย ทีละนิด ทีละนิด อาจจะเริ่มจากหัว แล้วก็มาไล่มาหู แล้วถึงจะออกไปเป็นตัวกระพุ้งแก้มนะ มันก็จะได้ออกมาเป็นทรงที่เราต้องการนะครับ อาจจะแบบมีถมสีนิดหน่อยให้เรารู้ว่าจังหวะนี้มันคืออะไรนะครับ เนี่ย จะค่อยๆทำไปเนาะ เวลาเราวาดเราต้องดูดีเทลด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงแก้มมันจะต้องมีหยักหน่อยๆอะครับ เราก็จะต้องวาดหยักออกมาด้วยนะ ถ้าใครวาดโค้งๆออกมาเลยอะมันจะไม่สวยเนาะ เอ่อ เวลาเราวาดนะครับ ค่อยๆวาดจากด้านขวาก่อน ตอนนี้ก็จะค่อยมาเริ่มทางด้านซ้าย แต่บางคนบางเทคนิคบางครูอาจจะวาดด้านซ้ายก่อน เพราะว่าด้านซ้ายวาดยากกว่าด้านขวาสำหรับคนถนัดขวาเนาะ มันทำให้เวลาเราวาดขวามันไปแมทกับด้านซ้ายนะครับ อ่า กรีดมาเลยตามตามแก้มตามโครงมาเลยนะครับ เนี่ยครูก็จะวาดอย่างนี้ก่อนทุกครั้งนะ หลังจากนั้นครูจะค่อยไปเก็บรายละเอียดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อาจจะไปวาดส่วนด้านบน ส่วนด้านข้าง วาดปากก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ จะค่อยๆทำไปทีละตอนทีละตอน เนาะ ที่เรามาวาดปากก่อนเลย เพราะว่าปากกับตัวเนี่ยมันคนละสี มันทำให้เราวาดง่าย นะครับ ค่อยๆเกลี่ยมา เห็นไหม ค่อยๆเกลี่ยมา สังเกตเนาะ ครูจะค่อยๆทำทีละด้าน แล้วก็เบาๆ ซึ่งขนของแปรงเนี่ยช่วยได้ดีมากเลยนะ มันทำให้ครูวาดง่ายขึ้นนะครับ อ่า คราวนี้เราจะวาดตาก่อนเลย โดยปกติเวลาครูวาดตัวการ์ตูนเนี่ย ครูจะวาดตาก่อนนะครับ เพราะว่าตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่พอเราวาดขึ้นตาแล้วอะ เราจะรู้เลยว่าเราวาดถูกหรือไม่ถูก เราจะเห็นดวงตาของมันทันทีเลยนะครับ ดังนั้นโดยปกติครูก็จะวาดตาขึ้นมาก่อนเลย อ่า หลังจากนั้นครูก็จะค่อยๆมาเก็บโครงของด้านบนของของตัวละครตัวนี้เนี่ย มันจะมีเป็นเหมือนออนเนียนอยู่ หรือว่าเป็นเหมือนหัวหอมอะ โครงมาเป็นหัวหอมก่อน ครูก็จะวาดหัวหอมขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ค่อยๆกรีดโครงมานะครับ ค่อยๆกรีดแล้วก็เก็บรายละเอียดส่วนข้างใต้ข้างบนให้เรียบร้อย คราวนี้เราก็จะเอาเข้าอบก่อน พอเราเข้าอบออกมาเสร็จแล้วนะครับ โดยปกติแล้วครูจะวาดตาก่อนอย่างอื่น ครูจะไม่วาดส่วนอื่นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะมาถมตาก่อนนะครับ มาถมตาให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เราจะได้รู้ตำแหน่งเลยว่าตาของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องวัดตำแหน่งของเราให้เรียบร้อยก่อน ทำสองข้างไปเลยนะครับอืมอาจจะมีเก็บรายละเอียดส่วนไหนเกินมาเอานิ้วกรีดได้เลยนะ ไม่ต้องไปกลัวมันมากนะครับอ่าค่อยๆเก็บรายละเอียดตรงช่วงตาเยอะๆ เอาเข้าอบก่อนเลย เพราะว่าเราจะล็อกส่วนตาก่อนนะ หลังจากนั้นเราจะเอาตัวสีเพ้นท์นะครับ ที่เป็นสี เอ่อมาลงตรงช่วงตาก่อน จะเป็นสีแดงอ่ะ มันจะต้องมาลงตรงตาก่อน แต่ทีเนี้ยตรงช่วงตาของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ บางคนอย่างในรูปที่เราเห็นน่ะ ตามันจะเป็นสีขาวข้างใน บางคนอาจจะวาดสีแดงล้อมรอบสีขาว หรือเราอาจจะวาดสีแดงเต็มไปเลย เดี๋ยวค่อยเอาขาวมาจุดนะครับ อ่า เนี่ยใช้สีเพ้นท์แล้วก็มาวาดตาทับ ค่อยๆทำแบบนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวาดตรงช่วงปากด้วย เพราะว่าปากกับตาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในโซนเดียวกันถูกปะ มันอยู่คนละจุดนะครับ อ่า เราจะใช้สีแดงเนี่ยแหละมาวาด แต่ทีเนี้ยครูจะไม่วาดเต็มปากเนาะ เพราะว่าตรงส่วนพื้นของมันที่เป็นสีชมพูอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสีแดงของเราเนี่ยมาผสมนะครับ ดังนั้นเราจะวาดเฉพาะแค่ปากด้านใน เห็นไหม เราจะต้องเว้น ช่วงนี้ไว้ก่อนนะครับ เรามาวาดปากด้านในก่อน ค่อยๆวาด สังเกตว่าถ้าพู่กันมันเล็กมันเรียวเนี่ย เราจะเก็บงานหรือว่าเราจะวาดได้ง่ายนะครับ เข้ามุมเข้าเส้นเข้าอะไรได้ง่ายมาก เพราะว่าหนึ่งคือเส้นมันเล็กมาก มันสามารถให้เรามาเก็บงานพวกนี้ได้ดีมากเลยนะครับ เป็นตัวที่เหมาะกับการฝึกฝนมาก พวกโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ฝึกฝนได้ดีมาก อ่า เดี๋ยวเราเอาเข้าอบก่อนเนาะ แล้วในระหว่างนี้เราก็จะเอาสีแดงมาแต้มผสมกับสีขาวนิดเดียวพอ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้มันเป็นชมพูเยอะมาก นะครับ อ่า เราจะเอาสีแดงมาแต้มนิดเดียวให้มันออกมีความเป็น ชมพูหน่อยๆ อ่า ออกมาแล้ว แล้วเราก็เอาสีชมพูของเรามาเติมนะครับ หลายคนที่เห็นว่าทำไมของครูเร็วจังเลย หรือแบบว่าอบแป๊บเดียวเอง จริงๆไม่ได้แป๊บเดียวนะครับ อันนี้ครูอัดเสียงทับอยู่เนาะ จริงๆแล้วครูใช้เวลานานกว่านี้ แล้วครูก็เร่งวิดีโอนะครับ อ่ะ คราวนี้เราเอาสีขาวมาแต้มข้างใน เห็นไหมครับ เราเอาสีขาวมาแต้มข้างใน มันก็จะออกมาเป็นดวงตาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เวลาเราวาดครูก็จะใช้เทคนิคอย่างนี้แหละ วาด แต่ครูไม่ไปยุ่งส่วนอื่นเลย ถ้าตาของครูไม่เรียบร้อย เพราะว่าครูจะเห็นเลยว่า ความน่ารักมันอยู่ที่ตา นะครับ ตัวละครเกือบทุกตัวเลย ความน่ารักมักจะอยู่ที่ตานะครับ ดังนั้นเราจะต้องใช้ตัวนี้ด้วย อ่า เติมเขี้ยวไปเลยนะครับ เพราะว่าสีแดงเมื่อกี้เราอบไปเรียบร้อยแล้ว อืม อ่า ค่อยๆ ค่อยๆอบ อ่า ออกมานะ แล้วคราวนี้เราจะเริ่มใช้สีเขียวของเราถมในส่วนที่เหลืออยู่เลย ถมไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะเลอะหรืออะไร แค่เราให้มันอย่าไปโดนส่วนที่เราเก็บงานเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถมให้เรียบร้อย ใช้พู่กันของเรานั่นแหละ ถมค่อยๆถมไปเรื่อยๆ นะครับ เห็นไหมเวลาครูถมครูจะไม่ใช่แบบปาดไปมั่วๆเนาะครูจะวิ่งไปตามโครงหน้าของมันนะครับ อ่า ส่วนไหนที่เราลงได้ครูจะลงไปก่อนแล้วก็ในช่วงของ คางอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามันจะเห็นเส้นแบ่งที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เราเอาสีเขียวเข้มที่ตอนแรกเราผสมเนาะเอามาเติมได้เลย เติมก็ระวังนะครับตอนที่เราจะเติมมันลงไปเนี่ยพยายามอย่าให้มันโดนตรงกระพุ้งแก้มที่เราวาดเพราะฉะนั้นครูจะกรีดเป็นเส้นเล็กๆก่อนแล้วครูถึงจะมาเติม นะครับ วาดมา หลังจากนั้นเราก็ถ้าได้แล้วเราก็จะเอาเข้าอบเลย แล้วเราถึงจะมาเติมรายละเอียดอย่างเช่นตรงข้างในของตัวโปเกมอนเนี่ยมันจะมีสีเขียวอยู่ครูก็ยังไม่ไปทำอย่างอื่นเนาะยังไม่ตัดเส้นครูมาเก็บรายละเอียดตรงนี้ก่อน นะครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยสุดท้ายแล้วเราถึงจะค่อยใช้ตัว เส้นสีดำในการตัดเส้นนะครับอ่าคราวนี้เห็นไหม ที่ครูใช้อยู่นะครับครูจะใช้เป็นพู่กัน short liner หรือว่าตัวเส้นเล็กแล้วก็ครูจะเริ่มตัดเส้นแต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาครูตัดเส้นน่ะ มันแล้วแต่คนเนาะเพราะว่าของครูอะตัดเส้นมักจะชอบตัดเส้นจากด้านบนก่อน ใครที่ชอบตัดเส้นจากด้านล่างก็ไม่ผิดนะครับก็ค่อยๆตัดไปทยอยตัดไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครูจะค่อยๆวาดไปทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นแต่ว่าไม่รีบร้อนเนาะค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆกรีดไป นะครับแล้วก็ เส้นนะครับเราอย่าใช้สีดำค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะมันจะไปเป็นก้อนนะครับเวลาลงอ่ะบางคนจุ่มเยอะเกินไปมันเลอะเทอะไปหมดเลยกลายเป็นว่างานของเรามันเลอะนะครับเวลาทำเราก็หาเวลาว่างที่เราใจเย็นๆค่อยๆนั่งวาดของเราไปได้ นะครับอ่าค่อยๆกรีดไป เห็นไหมเวลาครูกรีดครูจะไม่รีบร้อนในการกรีดนะครับครูจะค่อยๆกรีดทีละเส้น อืม ระวังตัว คางตัวอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสีมันคล้ายกัน เราจะต้องใช้ จังหวะนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูจะไปตัดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะเอามาให้ดูนะครับ เนี่ย ในระหว่างนี้ครูจะเอาสีขาวกับสีดำที่ตัดเส้นนั่นแหละเอามาผสมกัน มันเหลืออยู่เนาะ ครูจะไม่ค่อยไปหยิบสีเทามาอีกสีนะครับ เก็บข้างในตาที่มันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยสองข้างนะครับ แล้วก็มันจะมีชมพูละเหลือละเหลืออยู่ตรงแก้ม ครูก็จะใช้ท็อปเนี่ยแหละครับ ผสมลงไป เราก็จะได้เป็นชมพูนิดๆนะครับ อยู่ในแก้มของมัน นะ อ่า นั่นน่ะ เราจะเติมลงไปเลยนะครับ เล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็อบได้เลย เนี่ยเวลาเราทำเราก็จะทำเวลาประมาณอย่างนี้นะครับ พู่กันที่ครูใช้ส่วนมากแล้วจะมีอยู่สองแท่งในการวาดรูปเนาะ ก็จะเป็นยาวกับสั้น ทีนี้บางคนถนัดใช้พู่กันยาวตัดเส้นเราก็ได้เหมือนกัน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เวลาเราเสร็จงานเพ้นท์แล้วทุกครั้งนะครับ เราจะต้องใช้มัลติเจลด้วยเสมอ ลงหนาๆไปได้เลยนะครับ เพราะว่าสีเพ้นท์มันมีความหนาค่อนข้างสูง อ่า ลงให้มันหนาหน่อยนะครับ ดังนั้นเราต้องการหน้าให้มันเรียบ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวครูจะเอาท็อปด้านมาลงให้ดูนะครับ อ่า ปึ๊บ เนี่ย เสร็จแล้วพอลงท็อปด้านนะ เพราะว่าท็อปด้านมันจะทำให้เราเห็นสีค่อนข้างได้อย่างชัดเจนนะครับ อืม เห็นไหม ออกมาแล้วสวยงามมากนะครับ ยังไงครูก็ฝากพู่กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งได้เลยทั้งใน Facebook แล้วก็ Shopee นะครับ สีเพนก็เช่นกันนะครับ เดือนนี้ก็สีเพนก็